สวัสดีครับผมนายต้นกล้า ศรีบัวม.6/4 เลขที่ 9 ครับ วันนี้ผมมาเฉลย o-net ปี 50 ข้อ 16 และข้อ 19 ครับ มาเริ่มข้อ 16 เลยนะครับ ข้อ 16 ก็คือ ผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนายคณิตในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เป็นดังนี้ จำนวนหนึ่งค41รหัสวิชาค41101จำนวนหน่วยกิต 1 เกรด 2.5 ค42101จำนวนหน่วยกิต 1.5 เกรด 3 ค41102หน่วยกิต 1 เกรด 3.5 ค41202 เกรด 2 โจทย์ก็คือเกรดเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์ของนายคณิตในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือเราจะใช้สูตรนะครับก็คือค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ค่า เฉลี่ย ถ่วง น้ำ หนัก ก็คือ summation wi คูณ xi ส่วนด้วย summation wi นะครับ ทำไมแก้ i ใหม่ แก้ i ใหม่ หรือก็คือ summation ของ จำนวนหน่วยกิต คูณกับ เกรดนะครับ แล้วก็ หารด้วย summation จำนวน หน่วย กิต จากนั้นก็แทนค่าเลยครับ 1 คูณ 2.5 แล้วบวกด้วย นะเรามาต่อเลยครับ มีปัญหานิดหน่อยครับ เริ่มใหม่นะครับ1คูณ 2.5 แล้วก็อันที่2นะครับก็คือ 1.5 คูณ 3แล้วก็บวกอีก1คูณ 3.5 แล้วก็บวกอีกครับ 1.5 คูณ 2ก็ทั้งหมดหาร ด้วย หารด้วย1บวก 1.5 บวก 1 บวก 1.5 ครับ แล้วก็ทำมันบนก่อนนะครับ ก็คือ 2.5 1คูณ 2.5 ก็ได้ 2.5 นะครับ แล้วก็บวกอีก นี่เป็น 4.5 แล้วก็ 3.5 แล้วก็ 3 3 ข้างล่างนี้ก็จะได้ 5 นะครับ ข้างบน เราทำข้างบนก่อนนะครับ ได้ 13.5 หารด้วย 5 เอาแม่ 5 ตัดเลยนะครับ ตัด ได้ 2.7 ตอบข้อ 3 นะครับ ข้อ 19 นะครับ ตารางแจกแจงความถี่แสดงจำนวน นักเรียนในช่วงอายุต่างๆของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ ช่วงอายุ 1-5 ปี ความถี่คือ 4 6-10 ความถี่คือ 9 11-15 ความถี่คือ 2 16-20 ความถี่คือ 5 อายุเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ วิธีทำก็คือ ใช้สูตรอายุเฉลี่ยรวมก็คือ อายุเฉลี่ยรวมเท่ากับอายุรวมทั้งหมดแล้วก็ส่วนด้วยจำนวนคนทั้งหมดนะครับ ซึ่งเรา ยังหาไม่ได้เราก็ต้องไปหา จุดกึ่งกลางชั้นก่อนนะครับจุดกึ่งกลางชั้นก็คือ xi นะครับ ก็คือ xi xi ก็คือ หาได้จากช่วงอายุนะครับก็คือ1บวก5ได้6แล้วก็หาร2นะครับก็คือ3 6บวก10หาร2ได้8นะครับ11บวก15เป็น26หาร12เอ้ยหาร12ไม่ใช่26หาร2นะครับได้13 16บวก20ได้36หาร2ได้18นะครับ เราก็ มาหา อายุรวมทั้งหมดนะครับอายุรวมทั้งหมดก็คือ fi คูณ xi นะครับ fi คูณ xi ทีหลังแป๊บนึงนะครับ F I คูณ xi ก็คืออันนี้ก็คือ f i นะครับ 3 4 12 9 8 7 2 13 2 26นะครับ18 5 9 9 10นะครับ แล้วก็หาผลรวมของ fi xi นะครับ ซึ่งก็คือ200อันนี้ก็คือ 20ว่าผลรวมของความถี่ แล้วก็แทนลงมาในสูตรนี้เลยนะครับ ก็คือ 200 ส่วนด้วย 20 ตัดกันเลยครับ ปาบปาบ ได้ 10 ตอบ 10 นะครับ